สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยและ FCM นับน็อคด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์มวย7สีมวยเบื้องต้นนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 14 ธันวาคม 2568 ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปในคลิปต่อๆไปนะครับท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มมวยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลายเสียงกลุ่มลายพิมพ์ข้อมูลประวัติสถิติเนื้อตัวนักมวยก่อนชั่งก่อนชกนะครับผมก็สร้างกลุ่มมาไว้ให้พี่ๆแล้วภาคสดจากขอบสนามครับที่ผมมีบริการให้พี่ๆและ FC หน้าช่องของผมครบจบในกลุ่มเดียวครับ แอดมาได้ที่ @ft77 ย้ำ @ft77 ครับก็สามารถเข้ามาทักทายพูดคุยกับเอ็มได้โดยตรงเลยนะครับชัดเจนตามนี้นะครับที่ผมเนี่ยมวยหูเนี่ยฟังง่ายราคาไล่ลื่นครับทั้งตัวเงินบรรยากาศหน้าเสื้อทีมนี้เขาเล่นแล้วนะทีมนั้นเขาเข้าแล้วนะแต่งตัวตอนนี้นะโดดตอนนี้นะผมบอกให้ในกลุ่ม FC ของผมครับใครที่ชอบกลุ่มแบบนี้ลายพิมพ์ลายเสียงแบบนี้เข้ามาอยู่กับผมได้เลยครับผมย้ำว่าเกินคุ้มแน่นอนครับพี่ๆสมาชิกหรือท่านใดหรือพี่ๆลุงป้านะอาท่านใดมีข่าวจะให้ผมประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับวงการมวยเนี่ยก็สามารถติดต่อทักเข้ามาได้เลยได้ที่ @ft77 ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูคู่มวย7สีคู่แรกกันเลยครับเดี๋ยวเราไปดูมวยคู่แรกนะครับคู่แรก102 ปอนด์ครับมนพระการสิทธิเพชรชลูกันเจอกับเดชฤทธิ์ต่อเดชดำรงนะครับไอแดงนี่มนพระการไอมนพระการตัวนี้มวยขวานะครับตั้งรับจัดทางดึงบังตั้งโต้แต่ขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงมัดตอกออกได้ดีถือว่าออกได้ดีเลยนะไอ้มนพระการตัวนี้ฝีมือเนี่ยครบเครื่องครับรวดเร็วสมองดีลักเลี่ยมดีครับหักล้มเททิ้งเนี่ยทำได้ดีเลยมนพระการเนี่ยทีบจุกจิกกวนใจเตะซ้ายหน้าเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับสูงรอยพอกันนะมวยคู่เนี้ยแต่ว่าไอ้มนพระการนี่ปล่อยๆมันอาจจะดูน้อยกว่านิดนึงนะแต่ไม่ต้องพูดถึงครับกระดูกแข็งโป๊กแน่นอนไอ้มนพระการตัวเนี้ยมันไวเกินได้เกินเบอร์แข่งเกินได้เกินเบอร์นะไอ้มนพระการเนี่ยสุดยอดในแอดแห่งยุคอีกตัวหนึ่งเลยนะไอ้มนพระการตัวนี้นะผ่านเบอร์ดีๆแบบเด็กๆกันมาเยอะนะไอ้ตัวเนี้ยแล้ววันนี้มันเป็นรุ่นพี่นะอายุ17นะในขณะเดียวกันไอ้เดชฤทธิ์เนี่ย15นะครับ สมองมวยเนี่ยเหลือกินเหลือใช้ครับเหลือเฟือนะมนพระการเนี่ยติดตรงว่าจะดูถอยๆนิดนึงเท่านั้นเองนะครับมนพระการนะ ฟอร์มสดมากๆครับชนะตลอดมามีล่าสุดข้ามศึกข้ามสายไปเพชรยินดีของเทียโบ๊ทพ่อหนาวนะครับ ตอนเย็นมันก็แพ้มานะแพ้ไอ้ชิคาระนะไอ้ญี่ปุ่นนะครับไอ้ชิคาระเพชรยินดีอะคาเดมี่จากญี่ปุ่นนะครับดูอาวุธไม่แพ้นะวันนั้นผมดูว่ามันไม่น่าแพ้ใครก็ดูไม่แพ้หรอกวันนั้นนะ แต่ว่ามันก็ธรรมดานะข้ามศึกข้ามสายไปในศึกสายเข้าอะไหนก็ปั้มรัดมัดเฟือตีครับจังหวะแทงแล้วคาแทงแล้วป้องกันตัวดีนะครับความไวความผิวสมองมวยเนี่ย ถือว่าดีนะครับเลือกกินเลือกใช้เลยไอเด็กคนเนี้ยข้อค่ายเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามาตรฐานดีระดับโลกนะครับแต่ว่าบรรยากาศก็ดูเป็นรองแน่นอนนะวันนี้ดูเป็นรองชัดเจอซิ่งมาวินเข้าให้ตัวเต็งตัวตึงเลยนะครับ บรรยากาศเข้าดูดีกว่าแน่นอนครับไปดูไอเดชยฤทธิ์นะไอ้นี่ก็คว้าเหมือนกันเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงนะครับหมัดศอกออกได้ดีฝีมือในครบเครื่องอีกเช่นเดียวกัน รวดและเร็วสมองมวยดีมีลักเลี่ยมหักล้มเททิ้งลูกทีบก็จุกจิกกวนใจดีครับมีเตะซ้ายหน้าเนี่ยทำได้ดีอีกเช่นกันอย่างที่ว่าครับคู่มวยคู่นี้สูงยาวได้รอยพอกันนะแต่ว่าไอเดชฤทธิ์นี่ปล่อยๆมันดูจะใหญ่กว่านิดนึงนะมันกินกันอยู่ตรงนี้นะครับมันกินกันอยู่สักกิโลนึงประมาณเนี้ยปล่อยๆนะครับไอเดชฤทธิ์เนี่ยสุดยอดไอแอดเหมือนกันแหละไอเดชฤทธิ์แต่ว่าแบบน็อกเขาได้ก็แพ้น็อกเป็นเหมือนกันนะไอเดชฤทธิ์เนี่ยหมัดตอกนี่มีส่วนแน่นอนครับแต่ว่าโดนเข้าเนี่ยก็มีแกว่ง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 ให้เห็นเหมือนกันได้เลยนะครับ การผ่านมวยของไอเดชฤทธิ์ผมมองว่าดูเป็นรองนะดูเป็นรองบนพระการนะครับฟอร์มก็ถือว่ากระท่อนกระแท่นดูพอสมควรนะครับก่อนหน้านี้แต่ว่าย้ายมาที่ต่อยเวทีนี้เกียรติเพชรเนี่ย สองไฟก็ชนะรวดทำได้ดีเลยนะครับครั้งแรกก็ที่เกียรติเพชรช่อง7นี่แหละครับชนะไอ้ศิลาชัย ดาบชานกองปราบนะครับวันนั้น ไฟแรกก็ชนะมาได้ก็ได้ตัวบนซะบรรยากาศนะเขาดันไว้ให้นะครับแล้วก็ไฟล่าสุดก็ไปชนะที่ช่อง36วันนั้นนะครับผมดูว่าไม่ชนะด้วยนะวันนั้นนะจะเข้าชูส่วนราคามานะครับต้องบอกว่าเป็นมวยที่วัฒนาดีนะไอเดชยฤทธิ์เนี่ยไอคิวมวยสมองมวยผมดูว่าเป็นรองบนพระการนิดๆนะครับ คู่นี้ก็สนุกแน่นอนนะเดือดมันแน่นอนยอดไอแอดทั้งคู่นะครับเบอร์ต้นๆกับเบอร์ต้นๆมาเจอกันมันเดือดอยู่แล้วนะครับคู่นี้นักแข้งอ่ะผมมองว่าอยู่ไอ้มนพระการนะ แต่หน้าเสือมันอยู่ไอเดชยฤทธิ์นะครับชอบแบบไหนก็เลือกเอานะครับ FC ก็เลือกเอาถ้าชอบนักแข้งก็อยู่ไอ้มนพระการไปถ้าชอบหน้าเสือแข้งโป๊กเนี่ยก็อยู่ไอเดชยฤทธิ์นะครับมุมมองเบื้องต้นนะ เบื้องต้นเนี่ยผมชอบการวางแข้งยาวนะออกอาวุธยาวๆอย่างไอ้มนพระการนะมนพระการติดชะลูกกันนะครับ นะเบื้องต้นผมชอบไอ้ตัวนี้นะความไวสมองมวยไอคิวมวยอะคู่นี้ผมชอบที่ไอ้มนพระการนะครับ ชัดเจนนะครับคู่นี้ไปดูต่อกันในคู่ที่2ครับคู่นี้ไอ้เสมอซิ่งลูกเจ้าพ่อล่วงวังหรือไอ้แฟนชั่นบอลมหาชัยนะครับตัวเดียวกันนะครับ จะพบกับฟ้ามงคลต่อโชคมีชัยหรือว่าสานฝันกีฬานาทวีนะครับ125ไอ้เสมอซิ่งนี่มุมแดงนะไอ้นี่ก็ขวาตั้งรับจากทางดึงบางตั้งโต้แต่ว่าช่วงหลังๆนี่ก็ถือว่า เป็นมวยเดินแล้วนะเตะขวาหนักแน่นแม่นยำแรงมัดศอกออกได้ดีครับฝีมือครบเครื่องอีกเช่นเดียวกัน ดวดได้เร็วทมองมวยดีลักเลี่ยมดีหักล้มเททิ้งทำได้ดีนะครับทีบก็จุกจิกกวนใจดีมีเตะสายหน้าเนี่ยจุกจิกกวนใจแน่นอนนะไอ้เสมอซิ่งตัวเนี้ยกระดูกนี่แข็งโป๊กเลยนะไอ้เสมอซิ่งเนี่ยแต่ว่าวันนี้จะดูสั้นกว่านิดนึงนะครับไอ้เสมอซิ่งเนี่ยตัวคนสั้นกว่าหน่อยครับแต่ว่าปล่อยๆมาต่อยใหญ่กว่านะเสมอซิ่งเนี่ยผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะกว่าแหละ ชื่อมวยชั้นมวยดูว่าวันนี้จะได้หลิวได้ลอยกว่านะครับวันนี้เนี่ยทีมผู้จัดมวยทีมผู้จัดบรรยากาศดีแน่นอนนะไอ้เสมอสิงห์ฟอร์มนี้โคตรสดเลย4ไฟชนะติดชนะรวดนะครับแต่ว่าเดิมๆเนี่ยประเภททำเขาได้โดนทำไม่ได้นะเสมอสิงห์เนี่ยแกว่งให้เห็นได้เลยนะหัวใจมันดูไม่นิ่งทัดมวยมันดูไม่ค่อยดีครับไอ้เสมอสิงห์เนี่ยโดนแล้วมีแกว่งมีวูบมีวะให้เห็นนะครับชัดเจนนะแต่ว่าช่วงหลังๆก็ถือว่าเสริมแกร่งขึ้นมาพอตัวหัวใจดีขึ้นตามลำดับแล้วก็เดินทำเป็นแล้วนะครับช่วงหลังเนี่ยเรื่องอาวุธมวยสมองมวยฝีมือเนี่ยหายห่วงไอ้เสมอสิงห์นี้ผมดูว่าถ้ามาเจอกับไอ้ฟ้ามงคลเนี่ยผมดูมันดูจะเป็นมวยกว่านะได้เบอร์กว่าแต่ว่ามันจะยุบช่วงในท้ายนะครับเท่านั้นเองนะแต่ว่าสองตัวที่ผ่านมาสัปดาห์นี้นะไอ้ชัดชัยน้อยแล้วก็ไอ้ดาวินซี่ก็ถือว่าสู้ได้ดีนะดาวินซี่นี่ ดูว่าก็ยังแอบขี้เกียจนิดหน่อยนะครับดาวินซี่เนี่ยแต่ว่าไอ้ชัดชัยน้อยนี่สู้ดีเลยนะบวกดีชิบหายเลยวันนั้นนะ พลาดมวยดีกว่าครับสมองมวยดีกว่ากันเป็นมวยกว่าเอาง่ายๆตรงๆเท่านั้นเลยนะครับคู่นี้ไปดูไอ้ฟ้ามงคลไอ้นี่ก็คว้าเหมือนกันนะเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาแน่นแม่นยำแรงมัดศอกออกได้ชนสู้นะครับ เข้าอาชีพปอดใหญ่ปลายแรงแหละแต่มันได้หลากหลายกว่าใช้ได้เลยนะครับไอ้ฟ้ามงคลเนี่ยรวดและเร็วดุดันขยันบูดีครับ ทีบจุกจิกกวนใจได้ดีนะเตะสายหน้ามีให้เห็นนะไอ้ฟ้ามงคลเนี่ยความขยันลูกขยันลูกตั้งใจเนี่ยดีนะแต่ว่ามันจะหลุดร่วงสักนิดนึงก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับสูงร้อยกว่าวันนี้ชัดเจนครับแต่น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยจะน้อยกว่าเขานิดนึงนะครับจากฟอร์มดีๆชนะติดๆนี่ล่าสุดก็สะดุดแพ้แล้วนะครับแพ้น็อกด้วยวันนั้นก็แพ้น็อกที่ลุมพินีนะครับล่าสุดเนี่ยแหละแต่ว่าเดิมๆมันเป็นมวยที่หัวใจแกร่งนะดูว่าเป็นมวยที่แข็งพอสมควรนะครับธาตุมวยพอๆกันนะครับคู่นี้ไม่ได้ดูจูดจ๊าดสักเท่าไหร่นะครับช่วงหลังก็ดูแกร่งขึ้นมาเยอะนะครับมาตอกพร้อมส่วนได้ตลอดครับแต่มันติดตรงที่ว่าป้องกันตัวไม่ค่อยจะเป็นโดนแล้วแกว่งวูบวูบวาบได้ทั้งคู่มาแล้วคู่นี้ไอ้เสมอซิ่งกับฟ้ามงคลเนี่ยวูบวาบเหมือนกันนะกระดูกวันนี้ผมมองว่าไอ้ฟ้ามงคลมันดูเป็นรองไอ้เสมอซิ่งนะดีน้อยก็คือมันได้ลูกขยันความตั้งใจดีนะครับหัวจิตหัวใจมันก็ดู ได้เรื่องล้ำกว่านิดนึงนะไม่ได้มองขาดอะไรขนาดนั้นนะแล้วก็ตรงแข็งแรงดีอะบรรยากาศก็สู้ดีนะครับหน้าเสือโชคมีชัยนะพี่ตูสอโชคมีชัยนะครับแข่งอยู่แล้วไหนก็ปั้มรัดมาตีตามจังหวะมวยนะปั้มรัดมาตีเหนียวนึบแข็งแรง แต่ความเป็นมวยผมดูว่ามันมีน้อยกว่านะครับคู่นี้มันนอกกับในชัดเจนนะครับต้นกับปลายสมองมวยฝีมือมวยอาวุธมวยมันอยู่ที่ไอ้เสมอซิ่งนะครับแต่ว่าลูกกำลังลูกแข็งแรงเนี่ย ผมมองว่ามันอยู่ไอ้ฟ้ามงคลมุมมองของผมนะคู่นี้มันนอกกันไหนยังชัดเจนนะเบื้องต้นเนี่ย ผมมองไอ้เสมอสิงห์ต้นๆเนี่ยไปก่อนได้นะครับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับชอบฝีมือมวยไอคิวมวยสมองมวยของมันนี่แหละนะครับ อาวุธมวยผมดูดีกว่านะครับผมว่าดูดีกว่าผ่านมวยผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับคู่นี้ชอบไอ้เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อล่วงวังครับหรือไอ้แฟนชั่นบอลมหาชัยนะครับชัดเจนคู่ที่3เนี่ยจะเป็นการชิงแชมป์รุ่น122ปอนด์นะครับจอมโหด JP Power หรือไอ้จอมโหดออูดอุดรนะครับตัวเดียวกันนะครับจะพบกับป้องกันแชมป์นะครับเพชรแสนสุขโชติบางแสนหรือไอ้ก้าวพยัคฆ์แท็กซี่มิเตอร์นะครับตัวเดียวกันนะครับ จอมโหดไอ้นี่มวยขวานะครับที่รู้กันอยู่แล้วเดินไม่ได้ท้าดวลชวนแรกนะครับเดินไม่ได้ถอยมวยเป็นเตะขวาแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกนี่ออกได้ดีถือว่าออกได้ดีเลยนะฝีมือครบเครื่องนะ ลวดได้เร็วครับบูดุดันขยันแลกแบบไฟเตอร์นะไอ้จอมโหดตัวเนี้ยสมชื่อมันแหละ ลูกบูลูกดุดันนี่มีบ้ามีให้เห็นนะแลกลุยลืมตายไปเลยอะเชิงไม่ต้นชนไปเลยนะมันเป็นประเภทแบบนั้นแบบไม่ค่อยป้องกันตัวนะเดินชนเลยเปิดหน้าเปิดตาใส่ไม่มียั้งนะไอ้จอมโหดตัวเนี้ยสูงลอยพอกันครับผมมองว่าสูงลอยพอกันเท่าๆกันคู่นี้ น้ำหนักไปปล่อยก็ได้กันเป๊ะเลยนะเก่าเก่ากึกกระดูกแข็งโป๊ก นะผ่านมาเยอะเบอร์ดีๆเบอร์แข็งๆเนี่ยผ่านมาเยอะแบบไม่มีตำราครับไอ้ตัวเนี้ย มันใส่สารพัดอาวุธไม่มียั้งนะเป็นมวยทีมผู้จัดนะครับบรรยากาศดีแน่นอนหัวใจมันแกร่งนะไอ้จอมโหดเนี่ย ธาตุมวยธาตุทรหดอดทนสูงนะทนมือทนตีนได้ดีนะครับมันไม่ใช่มวยที่จะไปทิ้งตัวง่ายๆไอ้จอมโหดอ่ะไหนก็กอดรัดมัดเฟือตีได้เด้งตีขย่มตีตามจังหวะมวยของมันนะทุกท่วงท่าลีลาแหละเพราะว่ามันขยันนะได้ลูกขยันไอ้จอมโหดนี่ก่อนหน้านี้ มาช่อง7ตีนะครับก็ไม่ค่อยชนะใครหรอกแต่ว่าสองไฟหลังมาช่อง7เนี่ย ก็ชนะแล้วนะครับล่าสุดนี้ยิ่งแจ๋วเลยนะไอ้จอมโหดเนี่ยอัดเพื่อนเก่าเพื่อนเกยยังไอ้ธีระเดชช้างนครศรีเนี่ยยุคาตาไปเลยนะครับวันนั้นล่าสุดเจอที่ช่อง7นี่แหละขนาดไอ้ธีระเดชมวยเข้าอาชีพนะมันไม่มียุบไม่มีย่นนะวันนั้นมันฟันศอกอายุอาย่นเลยไปดูไอ้มุมน้ำเงินเพชรแสนสุขไอ้นี่ก็ขวาตั้งรับจากทางดึงบางตั้งโต้นะเตะขวาแน่นแม่นยำรุนแรงมัดศอกออกได้ดีครับฝีมือนะครบเครื่องรวดเร็วสมองมวยดีครับมีหลักเหลี่ยมหักล้มเททิ้งทำได้ดีได้เพชรแสนสุข ที่จุกจิกกวนใจได้ดีครับเตะซ้ายหน้าจะทำได้ดีเลยนะกระดูกแข็งโป๊กเลยแหละเพชรแสนสุขตัวเนี้ยสูงลอยปากหัวตัวเท่าครับวันนี้น้ำหนักปล่อยๆนะเท่ากันเป๊ะเลยนะไอ้คู่เนี้ยอาวุธแม่นคมสวยงามครับ ตายชาบช่วยเลยนะไอ้เพชรแสนสุขตัวเนี้ยแต่ว่าฟอร์มมันอะดูแย่นะช่วงหลังๆนี้ดูแย่นะครับแพ้ติดๆกันมาหลายไฟเลยนะครับแต่ว่าล่าสุดก็แจ้งเกิดไว้เป็นที่เรียบร้อยครับไอ้เพชรแสนสุขแต่ก็เป็นตอนเย็นนั่นแหละเป็นมวยตอนเย็นอยู่แล้วนะเพชรแสนสุขมันชนะมาได้ไว้ล่าสุดนี้ช่วงหลังๆก็สภาพร่างกายไม่ค่อยจะดีครับโดนแล้วยุบโดนแล้วย่นโดนแล้วย่อนะมีแกว่งให้เห็นเลยนะครับปลายๆมันชอบยุบยวบนะครับแบบน็อกเขาได้แต่ก็แพ้น็อกเป็นนะเพชรแสนสุขเนี่ยทำเขาได้โดนหนักๆนี่ก็แกว่งให้เห็นเลยออกอาการให้เห็นเลยแต่มันดีอยู่ตรงที่ว่าอาวุธมันแม่นมันคมมันหนักนะครับติดว่าใจไม่ค่อยนิ่งนะธาตุมวยไม่ค่อยจะดีนะเป็นรองนะครับวันนี้ฟันซอกใส่กันโบ๊ะเดียวนะถ้าไอ้คู่นี้มันยืนบวกกันเนี่ยฟันซอกใส่กันเนี่ย ไอ้จอมโหดมันยังดูยืนงงนะมันมีใจฮึดสู้นะแต่เพชรแสนสุขนี่อาจจะนอนแอ่งแมงให้เห็นนอนแพ้อาล่าเลยนะ ส่งมวยแบบนี้ธาตุมวยมันนะมันไม่ค่อยสู้ดีนะ ทำเขาได้แต่มันโดนทำไม่ค่อยได้ครับไอ้เพชรแสนสุขเนี่ยตัวเนี้ยติดแอคด้วยนะพักข้างล่างนี่ติดแอคด้วยไหนก็ปั้มรัดมาตีได้ตามจังหวะมวยครับแทงแล้วขานะป้องกันตัวได้ดีนะครับเสียงกรี๊ดเสียงการ์ดเนี่ยดังกระหึ่มช่อง7แน่นอนนะรอบนี้เพราะว่าเป็นค่ายไฟครับนะบางแสนไฟครับ FC เขาเยอะอยู่แล้วนะครับมุมมองของผมเนี่ยคู่เนี้ยผมชอบของบูดินะ FC ผมชอบของบูอยู่แล้วนะครับ มันสไตล์แบบนี้ผมชอบเบื้องต้นไอจอมโหด JP Power หรือว่าจอมโหดออูดอุดรนะครับผมชอบนะไอจอมโหดเนี่ยลูกสู้ลูกขยันลูกบูเนี่ยลูกบ้าหัวจิตหัวใจมันแกร่งนะเนี่ย ง่ายๆแบบนี้นะครับผมชอบนะตรงไปตรงมาชัดเจนครับคู่นี้ และคู่ที่4คู่สุดท้ายนี้เป็นคู่เอกนะครับเป็นการป้องกันแชมป์135 ปอนด์ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์หรือไอ6 4เอียวติดเตียนเอนะครับจะป้องกันแชมป์จากไอทมิงเดชบังมัดทองตันนะหรือไอทมิงเดชนออนุวัฒน์นะครับที่รู้จักกันดีนะ ไปดูไอ้มุมแดงครับซุปเปอร์เล็กไอ้นี่มวยขวาครับเดินมาได้ถอยมาเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำแรงมาตอกออกได้ดีครับฝีมือครบเครื่องรวดได้เร็วมีลักเหลี่ยมสมองมวยดีครับหักล้มเททิ้งทำได้ดีลูกทีบจุกจิกกวนใจดีนะเตะซ้ายหน้าถือว่าทำได้ดีเลยครับเก่าๆก็ดูแข่งโป๊กแหละไอเนี้ยนะไอซุปเปอร์เล็กเนี่ยตุงเราพากันครับคู่นี้ ปล่อยๆดูเท่ากันนะไม่เลื่อมปากันเท่าไหร่นะผมว่าพอๆกันเท่าๆกันนะครับแต่ว่ามันจะต่อย weight เล็กกว่านะ135 136นะ weight เล็กกว่านิดนึงนะครับการแรกการสอนดีครับ ทรงมันจะ ออกลูกชาติช่วยไปนู่นนะไม่มีโป้งป้างนะไม่ค่อยมีโป้งป้างนะครับต่อยที่นี่เวทีนี้บ่อยกว่านะไอ้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยทีเด็ดมันคือต่อยที่นี่คุ้นชินเวทีนี้มากกว่านะครับมันต่อยจนเป็นแชมป์มาแหละนะ135 ปอนด์นะครับก็ค่อนข้างจะแพ้น็อกเขายากนะครับไอ้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยล่าสุดก็เมื่อ2 ปีนะประมาณ2 ปีเมื่อปี66นะประมาณ2 ปีนะครับที่มันไม่เคยแพ้น็อกเลยนะครับแต่ว่าสถิติก่อนหน้านั้นก็ น็อกได้นะแพ้น็อกเป็นนะครับก่อนที่จะมาฮอตฮิตแชมป์ในช่วงหลังเนี่ยบรรยากาศดีแน่นอนครับหน้าเสื้อในแข่งโป๊กขุมหน้าเสื้อดูโคตรเซียนเบอร์ต้นๆเซียนรุ่นใหญ่เฮียเปโก้เตาปูนนะครับนั่นใหญ่เบอร์ใหญ่ตัวใหญ่โอ้โหเก่าๆแน่นะหน้าเสื้อดีแน่ครับแข่งโป๊กแน่ นะครับของแท้แน่นอนนะฟอร์มก็ถือว่าสดครับชนะ3ไฟติดเลยนะไอ้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยไหนก็ปั้มรัดมาตีได้ตามจังหวะมวยครับแทงแล้วขาป้องกันตัวนะครับมันจะใส่ความเร็วนะเข้าทำไวออกไวและตัวเนี้ยกินตรงกินเลี่ยมกันไปเรื่อยนะทรงมวยแบบนี้นะครับไปดูไอ้มุมน้ำเงินไอ้สมิงเดชไอ้นี่มวยซ้ายนะซ้ายกับขวาปัญหามันเกิดแน่นอนนะใครจะกินใครไม่รู้แหละ เดินไม่ได้ถอยไม่เป็นเตะซ้ายหนักแน่นแม่นยำรุนแรงมาตอกออกได้ดีมากนะครับย้ำว่าออกได้ดีมากนะฝีมือครบเครื่องครับรวดเร็วตัวมองมวยและเทียมดีครับหักล้มเททิ้งลูกทีบก็จุกจิกกวนใจดีดักเตะดักแทงสวยงามครับฝีมือจ้าเลยนะไอตัวเนี้ยไอสมิงเดชเนี่ยนะครับเตะแล้วพับเตะแล้วขาสูงยาวบอกกันนะมวยคู่นี้เก้าเก้ากึกกระดูกแข็งโป๊กผ่านมวยมาเยอะกว่านะครับตัวดีๆเบอร์แข็งๆทั้งนั้นตัวดีๆดังๆทั้งนั้นทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติ ผ่านมือไอ้สมิงเดชมาไล่ตัวแล้วนะในสยามประเทศนี้ผมมองว่าใครก็ได้เจอมาหมดแล้วนะครับมัดตอกออกได้คมกริบเลยนะครับไอ้สมิงเดชตัวเนี้ย ฟันศอกกดน็อกเพื่อนร่วมค่ายไอ้ซุปเปอร์เล็กมาแล้วนะครับวันนั้นกดไอ้น้องบิวนะวันนั้นนะ ลุกขึ้นมานี่งงงวยนะไม่รู้ผมโดนอะไรไม่รู้นะวันนั้นนะไอ้น้องบิวอะงงหมดเลยนะปล่อยๆผมมองว่าพอกันนะครับแต่ว่ามันต่อยเวทใหญ่กว่า136 140นู่นไอ้สมิงเดชอะนะครับมันต่อยเวทใหญ่กว่ามาที่นี่ล่าสุดครั้งหนึ่งก็ที่ไปกดน็อกไอ้น้องบิวนู่นนะครับถือว่าเป็นมวยที่อาวุธหนักแรงมากนะครับแล้วก็ไวมากจากฟอร์มที่กระท่อนกระแท่นมาแจ้งเกิดที่นี่แหละนะครับ ที่กดน็อกไอ้น้องบิวอะถ้วยลู่เลยวันนั้นนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ต่อยกลางวันสักเท่าไหร่นะไอ้สมิงเดชเนี่ยผ่านมวยมาเยอะครับพวกเกรดดีๆทั้งนั้นนะมันใส่หมดกับพวกเกรด A A A บวก S S บวกกันนะครับเป็นมวยระดับต้นๆมันอัดมาหมดแล้วนะ เอาตรงๆนะครับย้ายสมโนครัวมาอยู่ที่อินตีอีสานมวยคู่ชื่อดังหนึ่งชัยวัฒน์นะครับ เพราะว่านออนุวัฒน์ค่ายนออนุวัฒน์ก็ยุบค่ายไปแล้วนะครับมาอยู่ที่กับ เตียนมวยอีสานนะอินตีอีสาน นาเสือแข่งโป๊กแน่หนึ่งชัยวัฒน์นะครับยิ่งได้บังมัดของตันมาทอดมงคลอีกโอ้โหทีนี้เยี่ยวเหนียวขี้เยี่ยวเหนียวเลยนะครับ ไหนก็ปั้มรัดมาตีแทงแล้วขาป้องกันตัวนะครับต้องมองมวยไอคิวมวยลูกแม่นลูกคมลูกหนักลูกเก้าเกมเนี่ยไอ้สมิงเดชตัวนี้โอ้โหจัดจ้านเป็นออกลูกฝีมือฉาบช่วยนุ่นนะผมมองว่าอยู่ที่การยืนระยะท้ายๆนะครับ เพราะมันไม่ค่อยได้ต่อยกลางวันนะอย่าลืมนะไอ้สมิงเดชเนี่ยมีล่าสุดมาที่นี่ก็ฟันตอกไอ้น้องบิวที่ผมพูดไปเบื้องต้นนะครับและมวยคู่นี้เนี่ยเมื่อส่งมวยมันออกมาเป็นแบบนี้นะใหญ่ชนใหญ่ทั้งคู่ เบื้องต้นผมชอบไอ้สมิงเดชบังมัดของตันนะ ชอบมวยใหญ่อะมวยไอคิวลูกแม่นลูกคมลูกหนักเนี่ยของมันอยู่มันโดนกันได้นะต้นๆเนี่ยเข้าก่อนลุ้นก่อนนะไอ้สมิงเดชอะ ชัดเจนครับ เดี๋ยวผมสรุปให้อีกหนึ่งครั้งหนึ่งรอบนะครับว่ามุมมองทัศนะของเอ็มนับน็อกอะมองยังไงมองตัวไหนบ้างคู่แรกครับผมมองมนทการสิทธิ์เพชรชลูกันครับและคู่ที่สองผมมองเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังครับคู่ที่สามผมมองไอ้จอมโหด JP Power หรือจอมโหดออูดอุดรนะครับและคู่สุดท้ายคู่ที่สี่ผมชอบไอ้ผู้ท้าชิงสมิงเดชบังมัดคลองตันนะครับและนี่ก็เป็นสี่คู่ที่ผมมุมมองมวยเบื้องต้นมวยเจตีเบื้องต้นนะครับและนี่ก็เป็นเพียงทัศนะมวยรักมวยชอบมุมมองของเอ็มนับน็อคเท่านั้นครับหากใครที่ฟังแล้วมันขัดหูเนี่ยผิดหูผิดตาข้อมูลมันผิดผมก็ต้องกราบขออภัยหรือว่าจะตรงไหนผมไม่เข้าหูก็ต้องกราบขออภัยด้วยเพราะว่า นี่มันเป็นสไตล์การวิเคราะห์วิจารณ์ของเอ็มนับน็อคครับมันตื้อไปตรงมาครับใครที่ชอบแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปแบบนี้ไว้ได้เลยครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปต่อไปส่วนใครที่สนใจเข้ากลุ่มฟังมวยหูไม่ว่าจะเป็นลายเสียงลายพิมพ์ก็สามารถแอดมาได้ที่ @ft77 ย้ำนะครับ @ft77 ชัดเจนราคาไหลลื่นไม่ตะกุกตะกักแน่นอนครับพี่ๆสมาชิกก็สำหรับวันนี้เอ็มนับน็อคก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ